สถานีตำรวจภูธรแม่สอดนะครับสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและตำรวจไซเบอร์ ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบห้องพักโรงแรมเป้าหมายในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก3แห่งครับ อันนี้ก็เป็นไปตามมาตรการแม่สอดโมเดลนะครับในการคัดกรองนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางอากาศนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบการเข้าพักของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสกัดกั้นการลักลอบกระทำความผิดที่เชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติหรือไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกระบวนการดังกล่าว เบื้องต้นเนี่ย ไปเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่เกินเวลาหรือว่า overstay 19 ราย แบ่งเป็นสัญชาติอินเดีย 8 รายเวียดนาม 4 ราย มีเอธิโอเปียด้วยนะครับแล้วก็แปลกใจว่าทำไมเอธิโอเปียมาถึงตรงนี้ อีก 6 คนแล้วก็มีเซียร่าลีโอนอีก 1 คนด้วย เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจภูธรแม่สอดนะครับเข้าสู่กระบวนการคัดกรองตามกลไกการส่งต่อระดับชาติเพื่อช่วยเหลือผู้ คุ้มครองผู้เสียหายหรือว่า NRM ต่อไปครับ